สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เก๋สายใยธรรมในช่องอุษา นาคีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์เก๋ก็จะมาตอบคำถามใน ผู้ชมทางบ้านที่ได้สอบถามเข้ามานะคะ ค่ะค่ะมีท่านผู้ชมทางบ้านสอบถามเข้ามานะคะ อาจารย์เก๋ก็จะมาตอบคำถามนะคะ ให้ได้เข้าใจแล้วก็รับทราบนะคะ ค่ะ ท่านผู้ชมทางบ้านได้สอบถามเข้ามาว่า ทำยังไงให้หยุดสัมผัสสิ่งเหล่านี้ได้คะ พอหายใจไม่เข้าอาเจียน มือเย็น อยู่ใกล้ใครไปสัมผัส ได้ก็ไม่โอเคเลยค่ะ ค่ะ สิ่งเหล่านี้คือเป็นอาการสัมผัสของร่างเปิดเป็นปกตินะคะ เวลาเราไปที่ไหน อย่างไร สถานที่ไหน ไม่ว่าจะเป็นตัวบุคคลนะคะ เขาก็จะมีเทพสื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์สัมผัสกับเราได้ เพราะว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นคะ เพราะว่าหนึ่งกายสังขารเราหรือสัมผัสพิเศษของเราที่สะสมเป็นบารมีมาแต่อดีตชาติ มันเปิดเยอะ การสัมผัสเราจึงเปิดเยอะ มีอาการเยอะกว่าคนทั่วไปหรือผู้ที่มีสัมผัส sixth sense ที่อาจจะยังมาน้อยอยู่ อาการเหล่านี้จึงเกิดอยู่ตลอดเวลา หรือเราเข้าใกล้ใครสัมผัสใครหรือไปสถานที่ใด ก็มักจะมีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นค่ะ อาการเหล่านี้ถ้าจะพูดถึงก็คือที่ได้สอบถามเข้ามาก็คือเป็นอาการสัมผัสของเหล่าพญานาคนะคะ ก็จะมีอาการมือเย็นนะคะ หายใจไม่ออกไม่อิ่ม บางทีเหมือนเราจะหายใจไม่ ไม่ได้ หัวใจเต้นเร็ว หัวใจเหมือนจะหยุดเต้น หายใจไม่ออกไม่อิ่มเลยนะคะ หายใจเหมือนต้องพยายามสูดลมหายใจเข้าอยู่ตลอดเวลา ค่ะ อาการเหล่านี้ก็พูดถึงก็คือเป็นอาการสายยานของเหล่าพญานาค หรือเวลาเราไปที่ไหนสัมผัสใคร จริงๆแล้วอาจจะไม่ได้เกิดจากตัวบุคคลนั้นที่เราเข้าใกล้ แต่เกิดจากอาองค์พญานาคที่สัมผัสอยู่กับเราอยู่ตลอดเวลาค่ะ ก็จะทำให้มีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นได้ เวลาใกล้ใครสัมผัสใครหรือไปสถานที่ใด คือท่านติดตามตัวเรา หรือสัมผัสตัวเราไปในทุกที่ก็จะทำให้มีอาการเหล่านี้ หรือดังกล่าวที่กล่าวมาเกิดขึ้นนะคะ วิธีก็คือให้ระลึกบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเหล่าพญานาคที่ติดตามดูแลรักษาเรา เทพเทวดารักษาตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่รอบตัวขอเปิดทาง ระลึกบอกกล่าวว่าเรารับทราบแล้วว่าพระองค์ท่านดูแลรักษาร่างเราติดตามมา หรือทุกพระองค์ที่อยู่ในสถานที่นี้ที่สัมผัสตัวเราอยู่ ขอให้ทุกพระองค์สัมผัสสื่อสารทางจิตแทนการสัมผัสผ่านร่างกาย ขอให้ข้าพเจ้าเบาเป็นปกติ ขอสัมผัสด้วยความเมตตาจิต แล้วก็แผ่เมตตาถวายบุญแก่พระองค์ท่าน แล้วกายสังขารเราตัวเราก็จะเริ่มเบาขึ้นดีขึ้น ยิ่งถ้าเกิดว่าสัมผัสจิตได้เร็วเห็นพูดคุยได้ก็จะยิ่งดีเลยนะคะ ก็จะง่ายขึ้นค่ะ แต่ถ้ายังไม่สามารถพูดคุยสื่อสารได้ วิธีแนะนำคือขอเปิดทางเดินธาตุเพื่อปรับธาตุนะคะ แล้วก็ใช้กสิณไฟครอบแก้วเพื่อปกป้องตัวเราด้วย ปรับธาตุให้มันดีขึ้น เพราะกสิณไฟครอบแก้วก็เหมือนการปรับธาตุไปอีกระดับหนึ่งเพื่อปกป้อง จากสื่อของคุณไสยหรือสื่อต่างๆที่จะแทรกเราให้แทรกเราได้น้อยลงหรือเข้าได้ยากขึ้น เราก็จะมีอาการเบาแล้วก็เป็นปกติได้ง่ายนะคะค่ะเวลาใช้กสิณไฟครอบแก้วอย่าลืมไฟเย็นแล้วก็ไฟอบอุ่นด้วยนะคะเพื่อเป็นการต้านและก็ปกป้องไม่ให้ตัวเราร้อนนะคะเพื่อให้ปรับสมดุลให้เราดีขึ้นและก็ที่สำคัญนะคะ คือเราต้องฝึกเดินธาตุเพื่อจะได้ ปรับธาตุและก็ต่อด้วยการฝึกจิตละเอียดไปด้วยนะคะและที่สำคัญอีกก็คือการฝึกฌานค่ะการฝึกฌานจะช่วยให้เราสามารถกำหนด เปิดร่างปิดร่างได้ตามจิตปรารถนาเพราะเมื่อเราฝึกฌานได้จิตเราก็จะเกิดมโนมยิทธิมีความชำนาญขึ้นเรื่อยๆให้เราฝึกถอดเข้าถอดออกเป็นประจำนะคะ เราก็จะสามารถมีความชำนาญและที่สำคัญอีกที่ขาดไม่ได้คือการเพ่งกสิณนะคะการเพ่งกสิณก็จะทำให้เรามีระบบจิตและก็การสัมผัสได้ดียิ่งขึ้นไปนะคะเราจะต้องจำเป็นต้องฝึกควบคู่ไปด้วยนะคะสามารถฟังในคลิปที่อาจารย์ได้ลงไว้ได้นะคะค่ะขอบคุณมากค่ะที่รับชมติดตามเข้ามาและสอบถามเข้ามาก็ถือว่าเป็นคำถามที่เกิดประโยชน์มากเลยนะคะต่อผู้ชมทางบ้านนะคะขอบคุณมากค่ะ แล้วเราก็จะไปดูคำถามถัดไปอีกกันนะคะ